เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตเหมือนขาดสิ่งใด
ถึงแล้วครับ ลงแพ อืม เดี๋ยวเอาเรือมาลงตรงนี้ เอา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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ ตัวอะไรวะเนี่ยปะเฮ้ยชะโด นะชะโด
ทำไมไม่เอาสวิงเล็กสวิงที่ดี
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแจ๋วว่ะ
ห้าโด
แทงชะโดเว้ย
เอา ชะโดรางวัลพิเศษเด้ นี่ครับรับรางวัลพิเศษชะโดครับ
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมเจโด
อ่า เอายก
อันนี้บานเลย
อุ้ยเหี้ยตัวมันเริ่มเลยว่ะ
เข้าปากไหมดูก่อนเข้าปากไหม
โอ้ดิ เผาดิเผาดิ
อ่าเข้าปากรับรางวัลพิเศษ
เผาดิ
อะไรตัวเกาะที่ตัวปลามา
หัวโยนกองไฟเลย
อะไรนี่ไง
โอ้ยหนอ
อ๋อเห็บ
นี่ครับ
นี่อะไร
อันนี้คือ
นี่รับรางวัลสายรับไปแล้ว
ไตอันนี้คืออันนี้ อันนี้คือชะโดใช่ไหม
ชะโดชะโด
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
แล้วก็ปลาขาว
เฮ้ยทำไมมันกินนิ่งอะไต
ไอ้นี่มัน
พาไปสำรวจ ไม่มีน้ำหรือวะเฮ้ย แห้งแกรก แห้ง ไม่รู้จะเอาไงดี อ๋อครับอืม มาครับ ไปหาหน่อไม้กัน ดีกว่า นี่เลาะฝั่งนู้นได้นะเนี่ย อุ้ยเหี้ยหนามเกี่ยวแล้วจะไผ่น้ำ อ่า สองฝั่งนะ ไปเรื่อยๆฮะ เหนื่อยชิบเพ่ง
โหนี่ ลำน้ำ ของฝั่งเลยเว้ยงามเลย เหนื่อยแล้ว
เจ้าของเบ็ดมาโต โอ้
วิ่งไหนเอ่ย ปลาแล้ว
อันนี้ปลาอะไรครับ
หวายครับ
ดอลลี่
ดอลลี่นะ
ดอลลี่ดอลลี่
เว้ยดอลลี่มาเว้ย
เขาทำ กาดำ กาใหญ่
อ้าวกาเหรอ
กาใหญ่กาใหญ่
อดได้จังเลย
อ้าวเป็นปลากาครับ
เดี๋ยวเพิ่งตักนี่ ปลายังไม่ยอมเลย
เบ็ดงงเลยไหม ลากอีกแล้ว
อืม โอ้ อ้าวโชว์ปลาหน่อยจ้า
อ๋อ ว่าปลาลาบเรา
อ่า
กาใหญ่กาใหญ่
หมด
อันนี้อันนี้ลงทั้งตัวเลยครับไตลงทั้งตัวเปียกมาเลย
ปลา วิลาบไม่ต้องเลยตับน้ำหมดเลย
อืม
เว้ย
โอ้ยตัวนี้
โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย
ไหนอ่ะสองร้อย
ไม่ได้เลย ต้องดอลลี่ นี่ครับไตยงครับแห่งลุ่มแม่น้ำ ยังซีเกียง เรียบร้อย
ตู้นี่โดนหนามตำเลย จับไปพลับเดียวแม่งตำเลย
ครับตอนนี้ไตยงกับช่างออฟนะครับ กำลังดำน้ำตัด ต้นไมยราบใต้น้ำ เพื่อทำหมายตกปลาให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ตัดต้นไมยราบเสร็จก็เอาเนี่ยก็จะมีทีมพวกกันก็เอาขึ้นไปเผาข้างบน ฝั่งนะฮะ นี่ สนุกสนาน
จะจุดไฟไหม
ว่าเลื่อยยนต์มันสุดยอด อูด
อืมไงต้องเลื่อยนี่แล้วเลื่อยไฟฟ้าแล้ว
อือหือไม่ ลงน้ำได้เหรอ
อืม
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้อง